วันนี้ว่าจะแบบ ข้าวขาหมูสักหนึ่งแมตช์นะ feel joy ๆข้าวขาหมูสักหนึ่งแมตช์นะพี่พี่ พี่พี่กินอะไร
ใกล้ละ
ใกล้ไหมข้าวขาหมูสักหนึ่งแมตช์เนาะ
ข้าวขาหมูใกล้มาส่งละ
ไดอารี่สีดำอุ๊ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะเยี่ยมสุดๆกับของขวัญน่ะ รักนะมากๆอ่ะ
ของขวัญใหม่เหรอ
โอ้ยน่ารักสวัสดีค่ะพี่โอ ฝนตกตรงไหนบ้าง ไหนๆเราก็อยู่ด้วยกันแล้วลองรายงานสภาพอากาศให้ฟังหน่อย สวัสดีพี่แพทคนสวยสวัสดีครับ แม่ต้นไทรที่บ้านตอนนี้คือเขากำลังตัดต้นไทรกันอยู่จ้า ล่าสุดตอนนี้คือเขากำลังตัดต้นไทรกันอยู่นะจ๊ะทุกคนต้นไทรที่บ้านที่อยู่มา70 ปีหักแล้วจ้า
ล้มแล้ว
ล้มแล้วจ้าล้มแล้วจ้า อุ้ย mini heart ด้วยอะน่ารัก หิวข้าวนี่รอข้าวมาส่งพี่น้ำฝนสวัสดีจ้า สุขสวัสดิ์แดดแรง เอาดีใช่ป่ะแหย่บอกสุขสวัสดิ์แดดแรงเหรอ
จริงเหรอ
จริงเหรอปากช่องผลเพิ่งหยุดครับตอนเนี้ยพระรามสามยังมีปล่อยๆอยู่นิดนึงเนอะพระรามสามแต่พระรามสี่เราออกมาไม่เป็นแต่พระรามสามพอเราขึ้นทางด่วนแล้วตกเลยเนอะพ่อเนอะ
ใช่ ตกหนักเลย
ตกหนักเลย สวัสดีครับ แล้วพี่เลสกับชินจังเหมือนกันเลยครับ เชียงรายมืดอ่ะนี่ไงฝนตก รักนะมากๆอุ๊ยตอนนี้คนส่งรักนะมากๆเหรอ มันน่ารักเหรอรักนะมากๆอ่ะ ขอดูรักนะมากๆหน่อยสิมันเป็นยังไงอ่ะ รักนะมากๆอ่ะ
รักนะ
อุ๊ยนี่เอารักนะมากๆอุ๊ยชอบอันนี้รักนะมากๆนี่รักนะมากๆอุ๊ยน่ารัก อุ๊ยน่ารักบางเขนตกหนักเลยแม่
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้ตอนนี้ก็คือตกหนัก ฝนก็คืออยู่อย่างนี้ยาวๆแล้วเนอะ คือมันจะหมดเขาบอกว่าหน้าฝนหมดกลางเดือนตุลาพ่อ
นานเลยอ่ะ
เขามากลางเดือนมิถุนา
เดือนกว่าเลย
กรกฎาสิงหากันยาตุลาก็คือเข้าพรรษา3 เดือนไงพ่อ
พอดีนะ
ก็คือเข้าพรรษาเดือนเนี้ยกรกฎานี่ไง
ใช่
กรกฎาสิงหา
แล้วก็ฝนยาวไปเลย
กันยาเนี่ยออกพอดีใช่ไหมเข้าพรรษา3 เดือน ทางนี้ฝนตก แต่แดดออกแล้วก็เริ่มมืดแล้ว ทางนี้ฝนตกทุกวันแต่วันนี้แดดออกแล้วก็เริ่มมืดอีกแล้วค่ะ มันหน้าฝนนะเนอะ
ยังไม่หยุดเลย
มันหน้าฝนนะเนอะแม่เนาะ มันก็จะชุ่มฉ่ำไว้อยู่ซับ
ยังไม่หยุดเลยฝน
นี่ ฝนยังไม่หยุดเลยอ่ะ รักนะมากๆเนี่ย เดือนหน้าเดือนเกิดแม่เดือนหน้ามันเหมือนไกล
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้คือเดือนหน้าทุกคน
พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้คือเดือนหน้าละ มันเร็วเหมือนกันนะรักแม่ 3,000 จบ หัวใจกดไปเลย
Love you 3000
Love you 3000
อืม
ที่นี่ก็ตกพี่ป๊อปปี้ แต่พี่นี่เราร่วมเข้าพรรษาทุกก็คือเข้าพรรษาคือกรกฎาสิงหากันยา
อ่ะฮะ
พอตุลาฝนหมดไง
ผลหมดอ๋อ
ก็พระท่านก็ออกไปบิณฑบาตได้ไงใช่ไหมล่ะ
อีกนานเลยอ่ะแล้วคือสามเดือนคือพระไม่ออกไปบิณฑบาตเลยเหรอ
พี่เจนนี่ ไม่ออกไปบิณฑบาตมันเป็นกุศโลบายของแบบ ของคนโบราณว่าพ
ทั้ง3 เดือนเลยนะ
อสมัยก่อนอ่ะมันไม่มีตึกราบ้านช่องอย่างนี้มันถนนมัน
ฮะ
คือทุกอย่างมันเป็นไร่มันเป็นนาพอฝนตกมันแฉะพระท่านออกไปบิณฑบาตก็ไปเหยียบไร่นาเขาก็เลยว่า3 เดือนที่ฝนตกหนักๆเนี่ยแล้วพระท่านก็ออกบิณฑบาตไม่ได้ด้วยใช่ไหมก็เป็นเข้าพรรษาเราอะจากที่ท่านต้องออกมาเราก็เอาเข้าไปให้แทน
เข้าพรรษา อืม แล้วถ้าสมมติ3 เดือนเนี้ย3 เดือนเข้าพรรษา
ใช่ไหม ใช่ไหมแม่
ไม่มีใครเอาอะไรเข้าไปให้พระที่วัดเลยทำไงพระกินอะไร
พระก็ต้องเอามาบิณฑบาต
ก็ต้องออกมาอยู่ดีใช่ไหม่ล่ะ
ซึ งส่วนใหญ่อะ ก็
ต้มมาม่าได้ไหม
ได้อะไรก็ได้
ทำเองได้
เออเลสอยู่นี่ครับไม่ได้ไปเรียนเลสปิดเทอมเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่
อ๋อคือ3 เดือนถ้าไม่มีใครเอาข้าวไปให้พระฉันเลยพระก็ต้องออกมาหาอยู่ดี
ใช่ใช่ไหมทุกคน สาธุ นี่ไงใช่ไหมถ้าสมมติว่าอ่ะพุทธศาสนิกชนไม่เข้าวัดอ่ะ
สมมุติ3 เดือนเข้าพรรษา
พระถ้าท่านก็ต้องออกมาบิณฑบาต
ทำเองไม่ได้สิทำเองผิดศีลสิใช่ไหม
พระก็ต้องออกมาบิณฑบาตไง
ใช่ไหมอืมเพราะงั้นไม่มีอะไรกิน
ใช่ไหมพี่ๆสวัสดีครับทุกคนเลย ตอนนี้แพทรู้พี่พิธีพายตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะไม่เป็นกุหลาบแล้วนะเป็นรักนะมากๆเมื่อกี้เห็นคนส่งรักนะมากๆแล้วน่ารักดีก็เลยเปลี่ยนเป็น
อยู่หน้าร้าน ไปไงพี่โฟ
รักนะมากๆใช่
ได้สัญญาณ
รักนะมากๆนี่ไง นี่ไง วันนี้พี่โบวี่สวัสดีครับ พี่อินิเชียลสวัสดีครับ พี่สาวสุดสวยสวัสดีครับพี่หงโยก พี่น้องใหม่พี่เนย อุ๊ยรักนะมากๆอ่ะน่ารักอ่ะ คิดว่างดเข้าพรรษาแล้วเข้าพรรษาแล้วนะแพทเพิ่งไปทำบุญมา ตอนนี้ก็คือมีกฐินปะกฐินหรือพระป่า จำไม่ได้เมื่อเช้ามีแบบ ร่วมทำบุญช่วงนี้มันกฐินหรือพระป่า พูดเส พูดเส สวัสดีทุกคนเลยจ้า ผ้าป่าโอเคสมมติว่าเช้าฉันทำผ้าป่า สวัสดีพี่อ้อม อ๋อผ้าป่านะคะโอเค คือเมื่อวานอะ เมื่อเช้าว่าทำบุญใส่ซองแล้ว แต่เราก็คือไม่รู้ไง ว่าผ้าป่าหรือกฐินอ๋อผ้าป่าโอเคสาธุนะทุกคน ช่วงนี้มีคนชวนทำบุญตลอดเวลาเลยแม่เลิศเวอร์ แบบเหมือนไม่ได้แบบ เหมือนเป็นความแบบว่า คนนั้นชวนคนนี้ชวนอะไรอย่างเงี้ย แม่อยากให้แม่รีวิวการดูดวง รีวิวอันไหนเพราะดูหลายศาสตร์มาก <laughs> เดี๋ยวไปรอดูศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งแต่ว่าอันเนี้ย คือเป็นการดูดวง แบบ เดี๋ยวจะรีวิวอีกที่หนึ่งให้ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นการรีวิวแบบโหราศาสตร์ แต่เดี๋ยวรอก่อนรอได้ไปดูก่อนบวกกับไพ่ยิปซี เป็นการดูดวงแบบโหราศาสตร์บวกไพ่ยิปซี
องค์พระหัก
ซึ่งคิดว่าเดี๋ยวจะไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยรีวิว
พระที่ไม่รู้มาวางไว้ใต้ต้นไทรหัก
ก็ต้องไอ้นั่นไปเลย
ก็เลยเดี๋ยวให้พี่ซูไปไว้ไปวัดจันไอ
อยากให้แม่รีวิวโรงเรียนน้องได้ไหม โรงเรียนน้องอ่ะก็จะเป็นโรงเรียนที่อยู่เอกมัยซอย12เป็นโรงเรียนอินเตอร์ ที่มีความเป็นไทยสูง ต้องบอกก่อนว่าถ้าแม่
ใช่เทียบกับโรงเรียนไทยสูง
อยากได้อินเตอร์แบบ อินเตอร์แท้ๆเลยอ่ะต้องไม่ใช่ EIS แต่ถ้าถามแพทชอบ EIS มากหนึ่งคือเขายังมีความเป็นไทยไม่อินเตอร์จ๋าเด็กจะไม่แบบ
หยุดแบบไทยดิ
เด็กยังคงม
อาร์ เฮ
ี
ฮายังมีความเป็นไทย วัฒนธรรมยังมีความเป็นไทย
วัฒนธรรมไทยอ่ะเขายังมีซึ่งแม่เป็นคนไทยเนาะแม่ก็ชอบแล้วเด็กๆแบบมีความแบบ รู้จักวัฒนธรรมไทยอ่ะเอาเงี้ย
ใช่
คือเทศกาลอะไรอ่ะคือคุณครูให้ทำตามเทศกาลไทยด้วยแต่เป็นโรงเรียนอินเตอร์นะเป็นเอกมัยอินเตอร์เนชั่นแนลแล้วก็ถ้าถามยายแพทว่าค่าเทอมยายแพทไหว
ไทย
คือถ้าใครไหวที่จะเป็นค่าเทอมแบบปีละล้านอ่ะ เชิญได้เลยแต่ยายแพทอะค่าเทอมปีละ 300,000 ถึง 500,000 อะ ยายแพทก็อ้วกแล้วอะ ยายแพทก็รู้สึกว่าค่าเทอมอยู่ประมาณเนี้ยยายแพทโอเคต้องย้ำนะว่าปีหนึ่งนะไม่ใช่เทอม ปี
ต่อปี
ละล้านนะแม่ไม่ไหวจริงแม่
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ไหวแต่ว่าอันเนี้ยค่าเทอมอยู่ประมาณแบบบางแรกแรกเข้าแรกๆก็แค่แสนกว่าบาทเองเนอะ
ใช่
150,000 160,000 200,000นะขึ้นทุกปีซึ่งล่าสุดเนี่ย2เทอมก็อยู่ประมาณ
เริ่มต้น
300,000
300,000ได้
ก็คือปีละต้องย้ำก่อนว่าปีละซึ่งเราไม่ไหวกับปีละล้านเหมือนกันแม่ใครไหวไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ย แม่บอกไม่อินแต่ตามแบบเวอร์นี่ไง อืม ซึ่งเราก็เลยบอกว่าโอเคเราไหวกับที่นี่แหละจบ ก็คือใครที่แบบ feel อยากให้ลูกเรียนอินเตอร์ก็ลองดูแต่ว่าที่นี่ก็ไม่ได้รับเด็กเยอะเนอะเพราะโรงเรียนเขาไม่ได้เป็นโรงเรียนใหญ่แม่ไม่ใช่โรงเรียนแบบโอ้โหใหญ่ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยก็เป็นโรงเรียนแบบ
ใช่ เป็นเพียว อเมริกัน
แต่ว่ามันไม่ใช่ อังกฤษนะเป็นโรงเรียนอเมริกาก็คือระบบเขาเป็นระบบอเมริกันนะ
อเมริกาเป็นเกรดไม่ได้เป็นเยีย
เออเป็นเกรดไม่ได้เป็น year อ๋อใช่ๆเข้าพรรษาเดือนวันพรุ่งนี้ใช่ไหมจ๊ะหรือเข้าพรรษาวันไหนจ๊ะ
ฮะพรุ่งนี้แล้วเหรอ
เข้าพรรษาวันไหนจ๊ะ Love Cat นี่เป็นไงล่ะ เอ๊ะเลสในกระเป๋ายาแม่มีขวดน้ำอยู่ปะเลสดูให้แม่หน่อยดิ สีปากแม่สวยมากวันนี้ผสมไปทั้งหมดคือ8สีแม่ ซึ่งบอกแม่ไม่ได้เลยว่าสีอะไรบ้างกระเป๋ายาแม่จ้ะ คืออยากบอกมาก อืม พี่ออนแอนโคตรน่ารักขอบคุณมาก ขอบคุณมากพี่เหมยสวัสดีครับพี่สตางค์สวัสดีครับ พี่ลูกว่า
รักนะ มาก
บอกไม่ได้เลยพี่โทนี่ ก็คือว่า อะไรอะ อะไร พี่อาริยาสวัสดีครับ มีขวดน้ำเหลือปะ เออเอามา วายฮีฮา
ๆยี่ห้อ
พี่โทนี่ฮีฮา อุ๊ยรักน้ำมากๆขอบสวัสดีครับ ก็เลยว่าเออเธอสีปากก็คือ โอ้โหวันนี้คือทาแล้วทาอีกนะพ่อ
ใช่
เติม
อืมสีใกล้กันไหม
สวัสดีค่ะพี่พอสวัสดีค่ะพรุ่งนี้เช้าไม่มีนะ
ช่องสามเหรอ
เออพ่อดูดิแพทแม่ส่งให้พ่อปะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าพรุ่งนี้หยุดแล้วก็ให้ไปทำวันพฤหัสแทน
พฤหัสแทนเหรอ อ๋อใช่เหมือนคน
กูต้าลดสิวด้วยสิ แม่ อุ้ยรักนะมากๆขอบคุณค่ะเออ
ก็มี เนี่ย
ทำไมมีเต๋างงเลยวะ
แต่ว่าแม่คุยพี่จุ๊บแล้วนี่
เออพี่จุ๊บบอกพรุ่งนี้ไม่ต้องมาพ่อโทรหาอีกรอบนึง
โทรหาพี่จุ๊บ
แล้วเราแก้เลย
โทรหาพี่อะตอม
แล้วเปลี่ยนเป็นพฤหัสเออ ยายเต๋าอะอะไรอะยายเต๋าอะอะไรอะ อุ้ยรักนะมากๆมีคนส่งรักนะมากๆให้ด้วยอะขอบคุณนะ มันน่ารักดีเนอะไอ้รักนะมากๆเนอะพี่ลูกว่าเนอะ Hello everyone วอร์มเสียง
พี่อะตอมพรุ่งนี้หยุดเหรอครับ
Hello Hello everyone
พุธพฤหัสโอเคครับผม ครับ
สวัสดีจ้า
งั้นพรุ่งนี้ไปไหนแต่เช้าอ่ะแม่
พรุ่งนี้เหรอต้องเยี่ยมคุณทวดละเธอฉันคิดถึงเขาเหลือเกิน
อืม
สวัสดีค่ะพี่จิดาภาพี่แนน พรุ่งนี้ต้องเยี่ยมคุณทวดละคิดถึงละ
ใช่ ใกล้ถึงแล้ว
เพราะตอนแรกจะออกไปวันนี้แต่คิดว่าไม่รู้ว่าทันไหมถ้าฝนหยุดก็จะออกอยู่
ฝนตก
พรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรเลยอะ
นะครับ
ชิลเกินหรือว่า
ก็ไปหาคุณทวดแต่เช้า หรือว่า
Train to Dragon ไปดูกันแต่เช้าแล้วกินข้าวให้เสร็จให้สับ
อืม อืมได้
ไปเยี่ยมคุณทวดให้เสร็จอะไรอย่างนี้ไหม
ได้นะ
สวัสดีครับทุกคนเลยพี่เจี๊ยบหัวใจส้ม หัวใจผมส้ม พี่จิดาภาสวัสดีค่ะรอข้าวแต่ข้าวยังไม่น่าเอาตะกร้าไปก่อนเพราะวันนี้
เอาเลยไหม
ฉันจัดโปรวันสุดท้ายสำหรับ3 ชิ้น
ใช่ สามชิ้นวันสุดท้ายแล้ววันนี้
ฉันจัดโปรวันสุดท้ายสำหรับ3ชิ้น ส่วนใครอยากกดก็คือเธอจะไม่มีแล้วจ้า โปรนี้จะไม่มีแล้วนะจ๊ะ
สามร้อยอุ๊ย
โปร 330อะไรอ่ะ อุ๊ยเธอฉันเลอ ฉันขอโทษเธอได้ไหมถ้าเกิดฉันเลอออกมาดังๆเงี้ย นี่แม่น่ารักแต่ยังไงพ่อน่ารักกว่า
หลักฐานทนโทษ
แดงครึ่งช้อนชมพูเธอ351 บาทไม่ขายจะขาย330
รอสักครู่เดียวครับ
ได้ฉันจะรอ ให้รอนะ
รอสักครู่เดียว
ฝนตกทุกที่เลยเนาะแม่เนาะ330เดี๋ยวมาแล้วแม่ก็กดได้เลย แม่รอก่อนนะ รอนะรอแม่นะรอนะพี่แหวน วันนี้วันสุดท้ายสำหรับโปรนี้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเอาตะกร้าลงนะคะ351 บาทไม่ขายค่ะจะขาย330ถ้วนเลย <coughs> บ้านนี้เลสน่ารักสุดเรื่องจริงไม่ติดเลย ถ้าชมลูกก็คือแม่ก็ยิ้มละ นี่จะ330เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง <coughs> 330เธอรอฉันแป๊บเดียวตอนนี้มันขึ้น351อยู่ปะ เธอรอก่อน351เธอรอฉันก่อน
แป๊บนึงนะกำลังคำนวณ
พี่เลสเอาขาตั้งกล้องลงให้แม่หน่อยได้ปะ ทำเป็นปะ351ไม่ขาย ปลดขาลงข้อหนึ่ง โอเคอีกข้างหนึ่งเอาให้เข้านะ
เอาหมดเลยเหรอแม่
ปิด ปิด
รอดไหม
รอดอีกข้างหนึ่ง
ต้องปิดหมดเลย
อีกข้างหนึ่งรอดไหมเลสทำรอดไหมเธอฉันใช้ลูกทำงาน ข้อไหนข้อไหน โอเคล็อก
รับ
ล็อกยัง ล็อกยัง
รับแล้ว
ข้อหน้า ข้อหน้า โอ้ยสั้นไปโอ้ยเธอทำดีๆเอาล็อกยัง
รอดไหม
รอดอะไรเหรอพ่อ
รอดไหมล่ะ ตอนนี้330 บาทมาแล้วแต่อีกอันนึงมันเป็น306
ไปแล้วแม่
อุ้ยรอดพ่อ
รอดไหม
รอดรอดอุ้ยเก่งเก่งว้าขอบคุณค่ะลูก
306ขอทำใหม่แป๊บนึงนะ
ขอบคุณค่ะ
บาท
ลูกทำดีก็ต้องชมอ่ะเนาะ
บาท
ว้าย
บาท
เลด เลด ลูกทำดีก็ต้องชมอ่ะเนาะ หนูขอตะกร้าหนึ่งจ้ะอยากสว่างเอาข้อมือแม่
หล่นอยู่ที่พื้น
ตะกร้าหนึ่งสิแม่330มาแล้วอะมาแล้วอะต้องเป็น32329แน่เลยพ่อปะ
ใช่
หรือไง330มาแล้ววันสุดท้ายแล้วค่ะคุณนา วันนี้วันสุดท้ายสำหรับเซตนี้ส่วนใครสั่งไปเมื่อวานส่งออกไปแล้วนะจ๊ะ ใครสั่งเมื่อเช้าส่งออกตอนเช้าเลยอ่ะ351อีกอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
อ่ะ351อีกอ่ะ
ไม่เป็น
เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นอะไร
รวดเร็ว
จะขาย330ไง เป็น351อีกแล้วอ่ะ
ยิงแบบรวดเร็ว
รอคูปองก่อน มันขึ้นอีก1 นาที
มาแล้วยัง
กำลังจะมายี่ไอ้11:22มาเลย
มันทะลุตัวหนูละ
11:22มาเลย
พี่ดาวแม่น้ำ200 ml เสร็จแล้วแม่ก็ตักแดงครึ่งช้อนตักชมพูครึ่งช้อนแล้วใส่วิตซีเลย พี่กนกวันตะกร้าหนึ่งจ้าความสว่างเกิดแต่กับเรา
มันทะลุตัวหนูด้วย
มาแล้ว
มาแล้วจ้าโอ้ยมาสักที
329 บาท
ว้าย ต่างถามว่าเอาแล้วเมื่อกี้หนูกด330แม่ห่างกันแค่60สตางค์กดไปเถอะ
329บาท 60 สตางค์
คูปองมันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้ต่างกันเป็นบาทนะต่างกันเป็น60สตางค์
60 สตางค์
ไม่ต้องไปตกใจ ก็คือ330อะจบ
ไม่ต้องคิดมาก
ไม่ต้องไปแบบว่าเอ้ย ไปต้อง
ใช่
ส่วนใครอยากได้แก้วเหลือ300ถ้วน is coming to you แล้ว is coming to you เลยแต่ว่าเธอ ไอตะกร้ามีแก้วอะขายตลอด
มีตลอด
แต่ไอตะกร้าเนี้ยขายแค่วันนี้
วันสุดท้าย
จบพี่แววแววชงทานทุกวันหลังตื่นนอน
พี่วาวแบบ
อร่อยฟินสดชื่นผิวแม่จะเลิศผิวแม่จะเลิศผิวแม่จะฉ่ำผิวแม่จะออร่าโปรใหม่ราคาถูกสุด3ชิ้น329 บาท ได้กับเรานี่แหละ
ถูกต้อง
ถ้าแม่อยากได้ราคาฉ่ำราคาอึ้ง ราคานี้ได้ตอนนี้เท่านั้นแล้ววันนี้วันสุดท้ายพี่แววแววพี่ปุ๋ยปุ๋ย
เท่านั้น
โปรใหม่ราคามันจึ้งเกินเนาะยายแพททำถึงเกินเนาะชงทานตั้งแต่เช้าเลยแม่หนูทานไปตั้งแต่เช้าหนูออกไปนี่แล้วหนูออกไปสับเป็ดแล้ว
ใช่
หนูออกไปทำงานไถนาสับเป็ดแล้วแม่ผสมกันทีเดียว3อย่างพรุ่งนี้ไม่มีราคานี้ไม่ใช่จ้ะพรุ่งนี้ไม่มีเซตนี้เลยดีกว่า
ไม่มีเซตนี้แล้วเซตนี้วันนี้วันสุดท้าย
วันนี้วันสุดท้ายแม่3ชิ้น
สิ้นเดือนวันสุดท้าย
3 ชิ้นสิ้นเดือนวันสุดท้าย3ชิ้นแม่ วิตามินซีห่อใหญ่15ซอง
หนึ่งแดง
มันเลิศตรงเนี้ย
หนึ่งชมพู
1แดง1ชมพู1 ห่อใหญ่ 15ซองแม่นี่คือปรากฏการณ์การแถมวิตามินซี15ซองลงไปในเซตแล้วฮอต30แล้ว
วิซี ฮอต